เป็นป่ากล้วยเก่าครับ มาขุดเงาออกครับ ครับก็เป็นป่ากล้วยเก่าครับพี่น้องนี่ครับ ก็ขุดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็เบิด อ่าพี่น้องอาจจะสงสัยนะครับเอาบ่โชคคือบ่ใส่วิธีอื่นนะครับอ่ายกตัวอย่างกับ อ่าตอกไม้นะครับตอกไม้ใส่ใจกลางมันนะครับ ผมลองแล้วครับมันได้อยู่มันมันจะตายแค่อันที่เขาตอกลงนั่นแหละครับ อ่าส่วนนออื่นมันจะ ออกมาที่หลังอีกนะครับกะบ่พ้นจอบหรือเสียมคือเก่านะครับบัดนี้ อีกวิธีหนึ่งกะเบนซินครับ เอาน้ำมันเบนซินอ่าลงแกนกลางนะครับ อันนี้ก็วิธีนี้ก็ได้ผลครับ บางต้นก็ตายนะครับบางต้นก็ อ่ายังมีนอออกมาอีกคือเก่านะครับกะบ่พ้นเสียมคือเก่านะครับมันได้ผลอยู่ครับเบนซินนี่ได้อยู่ ได้ผลอยู่แต่ว่ามันบ่ทั้งเบิดนะครับมันอาจจะมีหลงเหลือเนี่ยแบบว่า อ่าสิได้ใส่จอบใส่เสียมคือเก่านะครับครับพี่น้องเพิ่นก็เซลอยู่ได้ครับบ่าวโชคเฮ็ดแต่แนวเมื่อยแท้นะครับหาแต่แนวเมื่อยมาเฮ็ดเพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็เซลผมล่ะครับ มันก็บ่เมื่อยดอกครับพี่น้องผมว่า ผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดให้อ้อยนะครับ เฮ็ดให้อ้อยให้มัน เฮ็ดนามันก็ ผมว่าเมื่อยกว่าผมก็เยอะแยะนะครับ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็นอนเว้นนะครับ นอนเว้นมันก็บ่ได้เงินเลยครับบัดนี้ต้องกินต้องใช้เนาะครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดมื้อนี้มื้อทางหน้าเฮาก็สิบ่มีเด้ครับบัดนี้แม่นบ่พี่น้อง แต่เพิ่นก็แซวล่ะว่า แซวบ่าวโซเรียนนะครับ เห็นเตรียมยางล้อ เห็นเตรียมล้อยางครับ พี่น้องเพิ่นก็แซวบ่าวโชคล่ะ อันนี้ครับ พูดออกแล้วก็แล้วได้ครับพี่น้องบ่มาดอกบาท นี่ครับแป๊บเดียวครับแล้วล่ะก่อนหนึ่งครับ บ่เฮ็ดกับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เฮ็ดไว้มื้อนี้กับมื้อทางหน้าก็ บ่ได้ล่ะครับ เฮ็ดไปมื้อละหน่อยครับ งานเจ้าของเองเมื่อยก็เศร้า เศร้าเมื่อยก่อน ครับยางมันหนาครับปาดยากหน่อยนึงครับ อ้าวแล้วแล้วครับ ไม่เกินความสามารถของเรานะครับ ครับเดี๋ยวไปว่างอยู่บนแล้วครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับ เตรียมวงบ่อ รอยางครับเป็นรอยางบ่แม่นวงบ่อ ครับจุลินทรีย์บาวโซกเฮ็ดไว้ครับเนี่ย เฮ็ดไว้โดนแล้วได้ครับเนี่ย นี่ครับเฮ็ดถิ่มไว้น้ำปลากล้วยแล้วครับนะครับแดงดีก็ยังไงครับ ครับกนอนเว้นบ่ได้หรอกครับพี่น้องมันก็ต้อง สู่ต่อไปเนาะครับเนาะ ได้หน่อยได้หลายเฮาก็ เฮ็ดไปครับพี่น้องครับ ใครกลัวบ่มีรายได้ถ้าเฮาบ่เริ่มเฮ็ดมื้อนี้มื้อทางหน้ามันก็ อาจจะช้าไปสินะครับ เหตุผลที่เป็นหยังบ่าวโซคือได้ขุดกล้วยออกนะครับก็คือมองวางสิครับอ่าบักนาวนี่มันขายหน่วยได้นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดได้ให้มันเป็นหน่วยตลอดยิ่งดีครับบ่ได้เกี่ยวกับว่าหน้าใดนะครับผมมองว่า อ่าถึงสิบ่แม่นหน้าแล้งครับแต่ว่าในบางพื้นที่ ซื้อบักนาวห้าบาทคือเก่านะครับสี่บาทห้าบาทอ่าในเมืองใหญ่ๆครับเช่นกรุงเทพชลบุรีหรือว่าแหล่งทำงานโรงงานหลายๆนะครับ บักนาวนี่ก็ยังแพงอยู่เด้ครับ บ่าวโชคมองจุดจุดนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเฮาเฮ็ดได้แบบให้มันออกหน่วยตลอดเวลานะครับหมายความว่าให้มีหน่วยอยู่ตลอดนะครับ อ่าเฮาเฮ็ด ถ้าเฮาเฮ็ดบักนาวได้ออกทั้งปีนะครับเฮาก็ได้ขายทั้งปีนะครับแล้วก็ อ่ามีรายได้จากการขายกิ่งตอนนะครับถ้าเฮาเฮ็ดสำเร็จนะครับ ปลูกมาแล้วมันเป็นหน่วยดีอ่าได้ขายดีนะครับผมก็มีความมั่นใจนะครับว่ากิ่งตอนมันก็ต้องขายได้นะครับ ก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างการเตรียมดินการใส่วงบ่อ การปลูกแบบปิดตูดนะครับหรือว่าการปลูกแบบวงล้อ วงล้อรถนะครับใส่ล้อรถ ล้อรถนี่สิบ่ปิดตูดครับคือปลูกแบบนี้เลยครับก็คือปล่อยให้มันลงดินไปเลยครับ ก็เป็นการปลูกสองแบบนะครับเสียวแบบได้ก็ได้สินะครับเฮ็ดลองเบิ่งก่อนนะครับก็เป็นเหตุผลครับเป็นหยังคือปลูกบักนาวคือบักนาวมันจะได้หาได้ดีกว่านะครับขายหน่วยได้ขายกิ่งตอนได้นะครับ ส่วนกล้วยมันก็โดนๆเทื่อนึงครับเครือนึงใช้เวลา เจ็ดแปด เดือนนะครับแปดเดือน นะครับ กว่าจะได้ขายนะครับแต่ละเครือมันก็ใช้ระยะเวลาโดนนะครับแต่ว่าปลูกไว้ที่แรกก็คือปลูกไว้บำรุงดินนะครับบำรุงดินให้ดีนะครับถือว่าเฮาคิดบ่ได้นะครับว่าเอ๊ะเฮาสิปลูกอิหยังดีเฮาสิเฮ็ดอิหยังเนาะสวนเฮานะครับคือคือเฮาก็ลงกล้วยไปก่อนครับ ครับพี่น้องหลายๆคนนะครับ มีสวนใหม่ถมทีใหม่จักสิปลูกหยังบ่รู้ว่าสิจังใดนะครับก็ปลูกกล้วยนี่แหละครับปลูกกล้วยลงก่อนเลยครับ ได้กินหน่วยได้บำรุงดินนะครับ ผมก็ปลูกไว้ปีกว่าๆพุ่นละครับ เกือบสองปีครับกล้วย มื้อนี้ก็ตัดสินใจนะครับ ตอนนี้ตัดสินใจขุดออก เปลี่ยนเป็นบักนาวบักนาวมันต่อยอดได้หลายกว่าขายหน่วยได้ขายกิ่งตอนได้นะครับ ครับคลิปนี้บ่าวโชคก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคครับ เดี๋ยวจะขุดหน่อกล้วยต่อนะครับ หน่อกล้วยนี่ผมมาขุดขุดเหนื่อยครับ แต่ว่าชั่วครับผม วิธีอื่นก็ได้อยู่แต่ว่าบ่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ